สวัสดีครับอยู่ที่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวโมเดลมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือ Honda SuperCub สักอย่างนึงเนี่ยจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูดูซิ Super Cub อะไรเนี่ย Super Cub ห้าสิบ นะครับผมสี่เป็นโมเดลรถ Honda SuperCub ห้าสิบ นะ คันนี้นะครับเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ รุ่นนี้ เอ้ยพี่อะพี่ ตัวรถรถคันนี้นะครับ เป็นตัวปีสองปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดนะ ก็ หนึ่งปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดใช่ไหม เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเรามาบวกลบทางคณิตศาสตร์นะครับผมหนึ่งเก้าห้าแปดลบ สองศูนย์สองศูนย์นะครับ ก็รถเพราะว่ารถคันนี้ถ้ารถจริงๆก็มีอายุหกสิบสองปีแล้วนะ เออ นะครับ <laughs> นะครับ อันนี้คือโมเดลรถที่ผมซื้อมานะครับผม นี่เนาะ เรามาดูรายละเอียดของตัว packaging เลยแล้วกันเนาะ packaging นะครับ ก็เขียนว่า สเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับผม เป็น die-cast motorcycle เนาะ แล้วก็มีเขียนว่า Honda Super Cub นะครับ แล้วก็คันนี้คาดว่าน่าจะเป็นงานของ แอล ซี ดี Model นะ นี่นะครับ งานของ แอล ซี ดี Model นะ นี่นะครับ ด้านข้าง โอ้กล้องได้แค่นี้อยู่เนี่ย ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เขียนว่า Super Cub นะครับ สเกลหนึ่งต่อสิบสองนะ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็เขียนว่าหนึ่งต่อสิบสอง สเกล die-cast โมเดลโม motorcycle เนาะเรามีโลโก้ Honda นะครับ ด้านข้างด้านหนึ่งก็เป็นอย่างนี้เนาะ ด้านบนนะครับ ก็จะมีเขียน Honda Super Cub เนาะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างอันนี้ อันนี้ผมซื้อที่ไทยนะ ก็จะมีติ๊กเกอร์นี้ติดเอามาครับนะครับ นี่ เป็นติ๊กเกอร์นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทสุวรรณกรจำกัดนะครับผม นี่เนาะ เด็กอายุสิบสี่ขึ้นไปถึงเล่นได้ ซึ่งผมสิบสี่แล้ว <laughs> โอเค ผมไม่ต้องพูดแล้วนะว่าผมอายุเท่าไหร่นะครับ เพราะผมสิบสี่แล้วเนาะ โอเค แกะกันเลย แกะกันอย่างง่ายดายนะคุณผู้ชม นี่ ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มาที่ตัวโมเดล มีการ โอ้ดีนะครับ นี่นะครับ ตัวโมเดลก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เอ้ยตัวกล่องที่ใส่ตัวโมเดลก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไง นี่นะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยตัวปลดสลักนะครับ เอาโมเดลออกมานะ ด้านหลังก็มีก๊อตเทปเต็มเลย นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมานั่งแกะกันอีกใช่ไหมเนี่ย นะครับ จริงๆด้วย แต่เรา เราใช้วิธีการลัดขั้นตอนแล้วกันเนาะ เพราะผมขี้เกียจในการแกะไอ้พวกนี้นะ อย่างแรกนะครับ ผมจะทำการปลดสลักตรงนี้นะ ในการมีลูกศรชี้ประมาณนี้ ไม่ใช่มีปลดอย่างนี้ นี่เริ่มทีมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปลด โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ บดออกมาแล้ว บดแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาออกมาได้นะครับ ก็ต้อง ตัดไอ้พวกนี้ออกก่อนเนาะ นะ โอเค แล้วก็ โอเคนะครับ จริงๆแกะดีๆได้แหละ แต่ผมไม่แกะนะ <laughs> ขี้เกียจนะครับ โอเค เราก็เอาออกมาแล้วนะครับ เป็นโมเดล Honda Honda SuperCub นะ เดี๋ยวน่าจะ เดี๋ยวถ้าผมเอาโชว์เนี่ย มันตั้งอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมต้องเอาโชว์พร้อมฐานนะครับ นี่ ไม่ไม่ไม่มีขาตั้งอะไรเห็นนะ เอ้ย มี โอ้แต่ไม่ใช่ขาตั้งคู่ เรียบร้อย <laughs> นะครับ นี่ เราก็ตั้งอย่างนี้ได้ งอ งอ เป็นไง <laughs> เป็นไง ตั้งได้นะครับ โอเค ขาตั้งเก็บก่อน นะครับ กลัวหักเหลือเกินเนี่ย มันดูงองแงกมากเลย นะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดภายในด้านหน้ารถกันก่อนเลยแล้วกันเนาะนะครับ เอ้ย ลืมเปิดไฟฝั่งหนึ่งก็ว่ายังไงมันติดอยู่ <laughs> โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมมัน ก็ว่าอยู่ทำไมไฟมันมืดจัง อ๋อ ลืมไปฝั่งหนึ่ง โอ้ตบเลย จบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเขียน มีเขียนว่า อะไรเนี่ย Honda Super Cub นะ นะครับ แล้วก็รายละเอียดของ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกไง กระจกมองข้างเนาะ นี่แล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยนะพวงมาลัยนะครับ นี่ จับดีๆอ่ะ นี่ หมุนได้ด้วยนะครับ เป็นไง เป็นไง เออ ได้ยินว่า Honda Super Cub นี่มีรีเมคออกมาทำใหม่อะนะ อย่าเรียกว่าได้ยิน ได้ยินว่าได้ยิน เรียกว่าได้ยินมาสามปีแล้วนะครับ ได้ยิน Honda เขายังวางขายนะ ซึ่งตัวจริงก็สวย ผมก็เห็นตัวจริงแล้ว คือผม มีอู่ใช่ไหม มีช่างเขาขับ Super Cub นี่ผมยังชอบเลย คือผมเป็น เด็กยุค สองพัน ต้นๆนะ แต่ชอบผม ผมชอบของที่แบบของโบราณอะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สังเกตได้เนี่ยจากของที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้แบบ ยังไงดูท่าทางคือต้องเป็นเด็กชอบของทันสมัยแน่ เพราะสังเกตเนี่ยโทรศัพท์ผมก็เป็นตามเทรนด์นะ เนี่ยนะ เทรนด์ปีนี้คือโน้ตยี่สิบผมก็ซื้อมานะครับ ดูเป็นเด็กที่ไม่ชอบอุปกรณ์เก่าๆ แต่จริงๆคือหลงรักเลยแหละนะครับ ตู้โชว์ผมนี่ หลักๆก็จะมีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นนะ โทรศัพท์เกือบรุ่นแรกของโลกผมก็มีเหมือนกันนะ อืม นะครับ ถ้าคนไหนอยากให้ผมเปิดกลุ่ ตู้โชว์ผมเนี่ย คอมเมนต์มา หรือกดไลค์มาก็ได้ หรือถ้าอยากให้อยากให้รีวิวอยากให้เปิดกลุ่ไอของรีวิวที่เป็นตู้โชว์โทรศัพท์จริงๆเนี่ย หรือจะเป็นตู้โชว์โมเดลก็ได้นะ กดไลค์มา หรือคนในอยากดูสุดๆเลยเนี่ย เข้าไป inbox ใน Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะ ผมพูดเลยนะครับ <laughs> โอเคเนาะ นี่นะครับ ดูกัน ตรงนี้กล้องโฟกัสไหม เดี๋ยวกดโฟกัสไว้นิดนึงครับ เอาหาปุ่มไม่เจอนี่ นี่นะครับ มีเขียนโลโก้ Honda นะ ด้านข้างนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ มี Honda นะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีป้ายทะเบียน Honda นะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกเบาะก็มีเขียน Honda นะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็เป็นอย่างนี้เนาะ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ อืม คันนี้สามารถเปิดเบาะได้นะ ถ้าเราเรามองนะครับ นี่เปิดเบาะมันก็จะไม่มีอะไรนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็คันนี้ก็เลี้ยวได้เนาะ เดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันมี option อะไรบ้างที่คันนี้ทำได้นะครับ นี่เนาะ option น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละนะ แล้วก็โช้คก็ไม่มีกับคันนี้นะครับ คันนี้นี่ ยางน่าจะเป็นพลาสติกนะ อืม นะครับ น่าจะนะ น่าจะ แล้วก็มีตรงนี้ที่เป็น option นะครับ วางไว้วางโมเดลรถได้ เนาะ ก็เหมือนตามภาพหน้าปกที่ผมทำไปนะ อ่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ฮีฮีและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวโมเดลรถคันไหน หรือรีวิวอะไรเนี่ย คอมเมนต์มา ถ้าอันไหนผมเห็นแล้วมันน่าสนใจ ผมก็จะนำมารีวิวหรือจะทำนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย